ทำไมการทำงานกับคนที่ต่างกันถึงยากนะครับถ้าคุณสังเกตคนรอบตัวคุณจะพบว่าทุกคนมีสไตล์การพูดการทำงานสิ่งกระตุ้นแรงจูงใจที่ต่างกันแต่ละคนมีบุคลิกเฉพาะตัวไม่เหมือนกันความจริงก็คือคุณไม่สามารถใช้เวลาอยู่กับแค่คนที่คุณสบายใจได้คุณไม่สามารถเลือกทีมในฝันหรือว่าจัดเรียงเพื่อนร่วมงานเหมือนกับ playlist ใน Spotify คุณได้การที่เราเป็นคนที่เข้าใจความแตกต่างของคนในทีมสามารถ manage ได้ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ว่าความคิดฉันถูกเสมอเนี่ยแล้วทำงานกับคนที่ต่างกันแล้วเราเป็นคนที่สามารถ connect กับคนได้หลายอย่างเนี่ยผมว่าอาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากก็ได้นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ชิซึโอกะชาเขียวที่คราฟรสนุ่มด้วยใบชาต้นฤดูจากเมืองหลวงชาเขียวประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับสวัสดีทุกท่านจากแวนคูเวอร์นะครับ ผมมางาน Web Summit งาน Web Summit เนี่ยเป็นงาน conference ที่จริงๆผมไม่เคยมาที่แวนคูเวอร์นะเคยไปของโปรตุเกสนะครับนั่นฝั่งยุโรปนะครับ Web Summit ที่ลิสบอนดีนะ Web Summit เป็นงานที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่แบบเดินไม่ไหวอะไรเงี้ยก็คือเดินไหวแล้วก็มันเป็นเวทีย่อยๆคนก็จะนั่งคุยกันนะฮะเราก็ไปนั่งฟังจริงๆก็ connect ถ้าเป็นคนแบบโซเชียลหน่อยก็จะเจอคนรู้จักใหม่ๆด้วยนะครับที่สำคัญของ Web Summit เลยเนี่ยผมคิดว่ามันมีหัวข้อที่น่าสนใจเยอะมากนะฮะแล้วก็เวทีมันจะมีหลายเวทีจัดขนานขนานกันไป เดี๋ยวผมจะมาเล่าเวอร์ชันเต็มๆให้1ตอนแต่ว่าเล่าบรรยากาศให้ฟังก็คือมันก็จะเป็นเวทีแบบอาจจะมี main stage ก็จะมีเวทีย่อยๆนะฮะทุกเวทีส่วนใหญ่จัดเกือบๆเวลาใกล้กันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดดูในแอปเขาก่อนซึ่งแอปเขาทำดีมาก เราต้องเปิดดูว่าเราอยากจะไปเวทีไหนแล้วก็กดไว้เพราะว่าเราไม่สามารถดู2ที่พร้อมกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเวทีก็ต้องเผื่อเวลาเพราะว่ามันจะต้องเดินนะฮะมันก็ต้องเดินผมก็เลือกหัวข้อที่ผมอยากฟังนะฮะหลักๆที่ฟัง ตอนนี้ก็จะมีเรื่อง AI นะครับเยอะสุด <laughs> มีจริงๆต้องบอกว่า AI นี่มันเยอะ ทุก stage นะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ Marketing นะครับ แล้วก็เรื่องพวกแบบ regulator ต่างๆทีนี้เรื่อง AI เนี่ยคือแน่นอนคนพูดเยอะอยู่แล้วในเวทีแบบนี้เพราะมันเป็นเวทีที่เน้น tech นะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้จากการฟัง นี่คือฟังจบวันแรกไปเนี่ย คือต่อจากนี้อีก3ปีเนี่ยนะฮะในงาน conference แบบนี้จะไม่มีใครพูดถึงเรื่อง AI แบบที่พูดถึงทุกวันนี้แล้วไม่ใช่ว่ามันจะหายไปแต่มันจะกลายเป็นแกนของการใช้ชีวิตของเราแบบที่เรานึกไม่ออกว่าก่อนที่ไม่มี AI เนี่ยก่อนนั้นนะมันเป็นยังไงนะผมไปฟังอดีต president ของ Microsoft นะเขาพูดว่า AI เนี่ยมันเหมือนกับตอนที่มีไฟฟ้ามานะฮะตอนแรกเนี่ย ไฟฟ้ามาก่อนไฟฟ้าเป็นยังไงหลังไฟฟ้าเป็นยังไงเนี่ยคือจำกันแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น AI มันจะเหมือนกับที่เราไม่พูดถึงว่า Cloud เป็นยังไง subscription model เป็นยังไงอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะอยู่ในทุกอย่างที่เราใช้ซึ่งผมก็เชื่องั้นนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็คือว่ามันจะอยู่ทุกอย่างจริงทีนี้ประเด็นคือว่า มันมีเรื่องหลายเรื่องที่คนเขาคุยกันแล้วผมรู้สึกว่าเราน่าจะต้องมานั่งคิดนิดหนึ่งนะครับ CEO ของ Anthropic ก็คือ Claude นะไม่ได้พูดในงานนะครับ แต่ว่าเผอิญผมอ่านเจอข่าวพอดีเมื่อวานนั่งดูแล้วก็เฮ้ยเจอข่าวนี้ก็เลยสนใจนะฮะเขาบอกว่าในอีก 1-5 ปีเนี่ยนะครับการมาถึงของ AI เนี่ยจะ wipe out ก็คือทำให้งานที่เป็นงาน ระดับเริ่มต้นหายไปครึ่งหนึ่งของ white collar นะคือคนที่ทำงานในออฟฟิศแล้วก็ จะทำให้อัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ 4%เนี่ยพุ่งเข้าไปถึง 10-20%และจะเป็นภาพนี้กับประเทศอื่นเช่นเดียวกัน แล้วเขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐและจริง ๆ องค์กรเองอะยังไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เยอะเพียงพอเขากังวลว่าการที่เราไม่ออกมาพูดเรื่องนี้จริงๆจังๆเนี่ยมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนทำงานว่า มันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่แบบนี้ และ AI จำนวนมากจะไม่ได้มาแค่เป็นผู้ช่วยนะแต่จะมาแทนคนนั้นได้เลยนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งที่ไม่ใช่ระดับ senior มากนะครับเพราะว่า senior มากเนี่ยยังต้องการคนอยู่ sector ที่เขาเน้นเลยนะเขาบอกว่าเทคโนโลยี finance law consulting สมมติว่าลองนึกภาพเขาบอกว่าอย่าง finance อย่างเงี้ยโอเค คนที่เป็นระดับ senior ก็คงไม่ได้เป็นไรมาก แต่ว่า junior เนี่ยไอคนที่เป็น senior กว่าก็จะใช้ AI ทำงานของ junior เงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็คนยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เยอะเท่าที่ควร ถ้าพูดถึงเรื่องเงิน investment นะคือคนที่มาในงานเนี่ย investor เยอะนะครับเขาบอกว่าเนี่ย quarter ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นการ raise fund ของ บริษัทที่ทำ AI เนี่ยเยอะที่สุดตั้งแต่เริ่มมีมา แล้วมันมีแนวโน้มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกบริษัทตอนนี้ที่เป็นผู้นำด้าน AI เนี่ย raise fund กันมโหฬารเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าภาครัฐเนี่ยนะฮะต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น รวมถึงองค์กรขนาดใหญ่ ขนาดกลางด้วยเนี่ยก็ต้องออกมาพูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องบอกความจริงให้กับคนที่ทำงานอยู่ว่าเฮ้ยมันมีงานบางอย่างที่มันแทนได้จริงๆนะครับและถ้ามันแทนได้เนี่ยการแข่งเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแข่งกับ AI เพราะมันเก่งขึ้นทุกวันและถูกลงทุกวัน เขาชื่อว่า Dario Amodei เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า "We as the producer of this technology have a duty to be honest about what's coming นะ I don't think this is on people's radar" ก็คือเราในฐานะคนที่ทำ AI เนี่ยมีหน้าที่ในการบอกความจริงว่าอะไรกำลังจะมานะครับแล้วเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำแทนจริงนะถ้าตอนนี้ในสหรัฐเนี่ยงานหลายอย่างนะครับเริ่มถูกแทนด้วยสิ่งที่เรียกว่า AI agent แล้วนะครับมันทรงพลังกว่าจริงแต่ว่าโอเค วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดเรื่อง AI เนาะแค่เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศงาน Web Summit เป็นยังไงนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องการทำงานกับคนที่หลากหลายในทีม ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวกันนิดนึงคือ การที่เราเป็นคนที่เข้าใจความแตกต่างของคนในทีม สามารถ manage ได้ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ ว่าความคิดฉันถูกเสมอเนี่ยแล้วทำงานกับคนที่ต่างกันแล้วมันทำได้แล้วมันเป็นเหมือนกับเราเป็นคนที่สามารถ connect กับคนได้หลายอย่างเนี่ยผมว่าอาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากก็ได้นะครับวันนี้เอาบทความจากคุณวินิต้านะครับซึ่งเขียนไว้ใน Code Like a Girl นะฮะพูดถึงวิธีการทำงานของคนที่หลากหลายในทีม บอกว่าทำไมการทำงานกับคนที่ต่างกันถึงยากนะครับถ้าคุณสังเกตคนรอบตัว คุณจะพบว่าทุกคนมีสไตล์การพูดการทำงาน สิ่งกระตุ้นแรงจูงใจที่ต่างกัน แต่ละคนมีบุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะน่าสนใจในบางมุม หรืออาจจะน่าหนักใจ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ handle คนแบบนี้ยังไง ปัญหาคือเรามักไม่ใส่ใจคนอื่นนะครับ เราไม่ค่อยใช้เวลาทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้เขาทำตัวแบบนั้น การไม่เข้าใจผู้อื่นไม่เพียงนำไปสู่ความเข้าใจผิดความหงุดหงิดความขุ่นเคือง แต่ทำให้เราทุกข์ใจ เพราะเราทนคนที่เราทำงานด้วยไม่ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเร็วเราเรียกว่า go getter คือจะเอาอะไรต้องเอาเลยเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถูกชะลอความเร็วของคุณด้วยคนที่เน้นรายละเอียดคือ detail oriented คือผู้ที่เน้นรายละเอียดนะครับในขณะที่เขาอาจจะรู้สึกว่าถูกเร่งเกินไปและถูกผลักดันให้รีบตัดสินใจมากเกินไปหรือถ้าคุณชอบทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดแต่คนอื่นชอบทำงานแบบอิสระและไม่ชอบให้คุณมาแทรกแซงคุณก็อาจจะมองว่าเขาเป็นคนเย็นชาและไม่ตอบสนองในขณะที่เขาก็อาจจะคิดว่าคุณนั้นน่ารำคาญแล้วก็น่าปวดหัวหรือคุณอาจจะเป็น problem solver ที่อาจจะแก้ปัญหาและก้าวต่อไปนะครับคุณอาจจะถูกลากลงโดย naysayer เป็นคนที่ปฏิเสธความคิดของคุณและทำให้คุณหงุดหงิดนะครับการหลีกเลี่ยงคน ที่เราไม่เข้าใจไม่ใช่ทางเลือกเพราะเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราเราจะต้องทำงานร่วมกับเขาในโปรเจกต์เดียวกันนะครับการโกรธหงุดหงิดหรือเสียสติเมื่อทำงานกับคนที่ไม่เหมือนกับเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดนักนะครับเพราะมันจะทำให้เรื่องทั้งหมดแย่ลงเมื่อคุณผ่อนคลายสบายใจและสบายในการอยู่กับคนอื่นมากขึ้นคุณจะทำงานได้ดีขึ้นและงานก็จะออกมาดีขึ้นด้วยความจริงก็คือคุณไม่สามารถใช้เวลาอยู่กับแค่คนที่คุณสบายใจได้นะครับหรือคิดเหมือนกันได้คุณไม่สามารถเลือกทีมในฝันหรือว่าจัดเรียงเพื่อนร่วมงานเหมือนกับ playlist ใน Spotify คุณได้การเรียนรู้วิธีการจัดการกับความแตกต่างและหาวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพกับคนแบบต่างๆไม่เพียงแต่เป็นเรื่องที่คนฉลาดต้องทำแต่ยังเป็นกลยุทธ์ที่ใช้งานได้จริงในการทำให้งานสำเร็จโดยไม่เป็นบ้าไปซะก่อนเรามีคนหลายประเภทมากๆแต่วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงประเภทของคนที่เรามักจะเจอ ในองค์กรนะครับและวิธีการผมใช้คำว่า handle นะคือ บริหารจัดการคนเหล่านี้ยังไงนะครับและเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านี้แหละเพราะนี่คือบุคลิกหลัก14อย่างกลุ่มคนประเภทที่1ครับ the whiner นะครับคนที่ชอบบ่นคนประเภทนี้ชอบบ่นนะฮะร้องไห้โทษคนอื่นพวกเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับและมองหาข้อแก้ตัวเพื่อให้เหตุผลกับสิ่งที่ทำไม่ได้นะฮะ พวกเขาทำให้เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆดูกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับและจมอยู่กับความล้มเหลวนานเกินกว่าที่จำเป็นพวกเขาจะบ่นนะครับแล้วก็ดูดพลังงานของทีมพวกเขามักจะพูดว่าฉันไม่เคยได้รับการยอมรับเหมือนคนอื่นฉันถูกทิ้งไว้ข้างนอกเสมอนะครับฉันงานเยอะจะแย่อยู่แล้วต้องมาเจอเรื่องนี้อีกเหรอโรเบิร์ต บรัมสันเคยกล่าวไว้ว่าคนกลุ่มนี้เรียกว่า complainer ก็ได้คือคนที่ชอบบ่นนะฮะหรือคนที่สามารถหาข้อผิดพลาดในทุกสิ่งนะครับไม่พอใจกับทุกๆเรื่องวิธีการจัดการกับพวกนี้นะครับคือ 1 ให้พื้นที่สำหรับการระบายแต่ตั้งเวลาจำกัดนะครับโดยไม่รับพลังงานลบของพวกเขาเข้ามา 2. เปลี่ยนทิศทางของการสนทนานะครับเน้นการปฏิบัติ 3. ส่งเสริมให้พวกเขารับผิดชอบไม่ใช่ส่งเสริมการพึ่งพาโดยทำตัวเป็นแค่คนให้ความเห็นนะครับ 4. ให้ feedback อย่างสงบและให้ความเคารพกับเขาเพื่อให้พวกเขานั้นรับผิดชอบมากขึ้นเช่นถ้าเราเจอคนพวกนี้ตัวอย่างการจัดการเช่นเราจะตอบอย่างนี้ว่าฉันเข้าใจว่ามันอาจจะหนักนะอะไรเป็นสิ่งที่ คุณคิดว่าเราจะช่วยได้เพื่อให้คุณกลับมาในทิศทางที่ถูกขึ้น หรือถ้ามีช่องว่างในการสื่อสารเนี่ยคุณจะทำไงเพื่อปิดช่องว่างนั้น ขออัปเดตโดยตรงจะช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือโหฟังดูมันน่าหงุดหงิดมากเลยนะแต่ทัศนคตินี้จะไม่ช่วยเราก้าวหน้านะครับเราไปโฟกัสกับสิ่งที่เราปรับปรุงได้ดีกว่าไหมคนชอบบ่นมักรู้สึก powerless ไร้อำนาจนะครับและแทนที่เราจะเข้าไปอยู่ในวงจรของความขี้บ่นของพวกเขาเนี่ยนะฮะเราต้องดึงออกมาแล้วก็เน้นไปที่ action กลุ่มที่ 2 เรียกว่า the manipulator นะฮะ the manipulator เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ใช้กลยุทธ์ในการใช้คำว่าหลอกลวงหรือสร้างอิทธิพลก็ได้นะครับเช่นการทำ gaslighting นะครับหรือการให้ความจริงครึ่งกลาง เพื่อให้คุณทำสิ่งที่มีประโยชน์กับพวกเขา แล้วบางทีเขาก็ขโมยเครดิตคุณไปด้วย หรือยุยงให้เกิดความขุ่นเคืองในทีมนะครับโอ้อวด หรือว่าชมคุณเพื่อให้ได้ความไว้วางใจ อะไรก็ตามที่มันดึงไปในทางที่ผิดนะครับ manipulator ยากที่จะจับได้ เพราะด้วยเจตนาที่โกงและหลอกลวง พวกเขาเนี่ยจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนะฮะเพื่อชักจูงเอาเปรียบและควบคุมคุณแล้วก็ไม่ทิ้งหลักฐานด้วยนั่นคือ manipulator ที่เก่ง พวกเขาไวต่อการจับจุดอ่อนของคุณ และฉลาดพอที่จะรู้วิธีใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนเหล่านั้น เป้าหมายพวกเขาไม่ใช่การทำงานร่วมกันแต่เป็นการควบคุม เป้าหมายของ manipulator คือการควบคุม โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการได้ประโยชน์สำหรับตัวเองนะครับไม่ว่าคนอื่นจะต้องจ่ายราคาแพงแค่ไหนก็ตาม manipulator ยังหิวโหยความสนใจด้วยนะครับพวกเขาใช้เวลาและพลังงานในออฟฟิศเนี่ยนะครับเพื่อให้เขานั้นสำคัญและเป็นที่ต้องการ พยายามจะเอาอะไรมาเก็บไว้กับตัวเองเยอะๆเพื่อให้ตัวเองเป็นคนสำคัญเป็นต้นนะครับพวกเขามักจะพูดว่ายกตัวอย่างนะฮะโอ้คุณเป็นคนที่แบบฉลาดที่สุดเลยนะในเรื่องนี้เก่งที่สุดเรื่องนี้เลยผมไม่ไว้ใจคนอื่นเลยนะผมให้ไว้ใจคุณคนเดียว เรื่องนี้ผมต้องพึ่งพาคุณเลยนะ ผมหวังว่าคุณจะทำได้ อย่าทำให้ผมผิดหวังนะอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ manipulator เนี่ยมักจะรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองอีกพวกเขารู้ว่าปุ่มไหนเป็น hot button cold button ควรจะกดเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ควรจะกดกดแรงแค่ไหนนะฮะการที่เราขาดการตระหนักรู้ในตัวเองหรือว่า self awareness เนี่ยสามารถทำให้เราถูกเอาเปรียบได้ง่ายด้วยนะครับวิธีการจัดการกับ manipulator นะครับ manipulator นั้นรุ่งเรืองด้วยความคลุมเครือนะครับถ้า ขอบเขตชัดเจน อธิบายว่าคุณจะทำไม่ทำอะไร manipulator จะทำงานยากขึ้น อันที่ 2 คือรักษาความเป็นกลางทางอารมณ์ อย่าตอบสนองแบบป้องกันตัวเอง หรือตกหลุมพรางต่างๆ ของเขาเก็บความสงบยึดติดกับข้อเท็จจริงนำการสนทนามาสู่ที่เปิดเผย คนเหล่านี้มักจะบอกว่านี่พี่บอกเธอคนเดียวเลยนะ หรือว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะ สิ่งนี้จะจำกัดความสามารถในการบิดเบือนข้อเท็จจริงในภายหลังได้ หรือยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุยกันเก็บหลักฐานไว้ก็ดี ต่อมาคือบังคับให้พวกเขาพูดเฉพาะเจาะจง โดยทำคำถามที่ชัดเจน manipulator เนี่ยเป็นนักกลยุทธ์นะครับแล้วก็ละเอียดอ่อนนะครับซึ่งทำให้ยากที่จะจับได้ในตอนแรก แต่ว่าแทนที่จะปล่อยพวกเขาทำให้คุณสับสนนะครับบิดเบือนความจริงเพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการทำให้พวกเขาเสียสมดุลด้วยการยึดติดกับข้อเท็จจริง ตั้งขอบที่ชัดเจนนะครับขอบเขตที่ชัดเจน และตั้งคำถามกับของความไม่สอดคล้องเสมอว่าสิ่งที่เขาพูดทำมันไม่สอดคล้องกันยังไงบ้าง อันที่3ครับ the people pleaser นะฮะ people pleaser คือ คนที่ต้องการให้เป็นที่ชอบของทุกคน เป็นคนที่กลัวการถูกปฏิเสธนะครับ กลัวคนอื่นไม่ชอบว่างั้นเถอะนะครับ และมีความเชื่อว่าการพูดไม่จะทำให้พวกเขานั้นดูเป็นคนจิตใจไม่ดีนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยขอโทษมากเกินไป แม้ไม่ใช่ความผิดของตัวเอง พูดตกลงกับงานที่แบบโอ้รับไม่ไหวอยู่แล้ว พยักหน้าเห็นด้วยเพื่อหลีกเลี่ยง การทำให้คนอื่นไม่มีความสุข พวกเขาไม่เพียงมีปัญหาในการตั้งขอบเขต แต่ยังไม่ให้ feedback ที่ซื่อสัตย์ที่สุดเมื่อจำเป็นด้วย People pleaser มีแนวโน้มจะรู้สึก burnout จากการเอาใจคนอื่นมากเกินไป ประสบปัญหาความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองต่ำและขาดการยอมรับ และมันสะสม มันอาจจะสะสมรูปแบบความแค้นก็ได้นะ สะสมรูปแบบได้หลายอย่าง พวกเขามักจะพูดว่าไม่มีปัญหาเลยครับ ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วมีปัญหานะครับ หรือขอโทษฉันหวังว่าจะไม่ทำให้คุณอารมณ์เสียแบบนี้เป็นต้น การทำงานกับ people pleaser แม้อาจจะดูไม่เป็นอันตรายในตอนแรกนะครับ พวกเขาก็จะแบบเอออไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ และไม่ค่อยพูดว่าไม่ แต่คนเหล่านี้หลายครั้งขาดความซื่อสัตย์คือไม่บอกกันเรื่องจริงเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ปิดบังปัญหา นะครับ หรืออยากจะจัดการปัญหาเองจนมันจัดการไม่ไหวแล้วมันระเบิดออกมาเป็นต้นนะครับ people pleaser เป็นหัวเรื่องการถูกปฏิเสธนะครับ พวกเขามีความต้องการได้รับการยอมรับอย่างสูงมาก ความต้องการได้รับการยอมรับนี้ถูกขยายไปจนถึงขั้นที่พวกเขาจะโค้งตัวเองติดพื้นเลยเพื่อไม่ให้สูญเสียการยอมรับหรือความรักนั้นไป พวกเขาจะขับเคลื่อนโดยหลีกเลี่ยงผลลัพธ์เชิงลบนะครับ มากกว่าการสร้างความถูกต้องในเชิงบวก พวกเขารู้สึกว่าเขาจะต้องไม่พูดในสิ่งที่ควรพูด ไม่บอกปัญหาจนกว่ามันจะระเบิดออกมา วิธีการจัดการกับ people pleaser แสดงให้พวกเขาเห็นว่าการพูดว่าไม่อย่างเคารพนั้นเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตด้วย 2. เป็นแบบอย่างของการตั้งขอบเขต เพื่อให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่จะทำเช่นเดียวกัน 3. ทำให้การผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ ที่พวกเขาจะไม่ผูกมัดกับความรู้สึกมีค่าในตัวเอง 4. บอกให้พวกเขารู้ว่าไม่เป็นไรที่จะไม่เห็นด้วยนะฮะและให้ feedback ที่ซื่อสัตย์โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน People pleaser ถ้าอยู่ในทีมต้องระวังนะฮะเพราะอย่างที่บอกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคน people pleaser คือหมกปัญหาไว้ โดยไม่บอกใครแล้วก็ในที่สุดมันระเบิดออกมาแล้วคนอื่นก็จะซวยไปด้วย Naysayer ครับคนขวางโลก Naysayer คือคนที่รวดเร็วมากในการปฏิเสธไอเดียนะครับกลัวความเสี่ยงมากๆ กลัวปัญหามากๆ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับคำพูดติดปากของพวกเขาคือมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ดีพอ มันจะล้มเหลวนะครับ มีแนวโน้มจะเอนเอียงไปทางลบเยอะเกินไปนะครับ จริงๆการมองโลกในแง่ร้ายบ้างไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่า naysayer จะเป็นเยอะมาก คือเรียกว่าแทบจะเป็นกับทุกเรื่องเลยนะครับ ระมัดระวังมากเกินไป ดูเห็นความเสี่ยงเยอะเกินไป ซึ่งมันก็จะปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมก่อนที่มันจะมีโอกาสได้เกิด พวกเขาพยายามโยนความมืดมนและความหดหู่ให้กับทุกอย่างที่เริ่มต้นขึ้นมานะครับพูดง่ายๆคือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำอะไรใหม่กับพวก naysayer นะครับความสงสัยอย่างต่อเนื่องพวกเขานั้นมักเป็นโรคติดต่อด้วยนะครับมันจะทำให้คนรอบๆข้างเขาซึ่งตอนแรกอาจจะไม่เป็นเนี่ยนะฮะมี feel แบบนี้มากขึ้นนะครับตื่นตระหนกมากเกินไป Paranoid มากเกินไปคำพูดติดปากคือมันไม่มีทางได้ผลแน่หายนะแน่คุณไม่เคยคิดเรื่องนี้ให้ดีเป็นต้นนะครับ Naysayer เนี่ยนะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของนวัตกรรม วิธีการจัดการกับ naysayer นะครับ 1. ขอให้พวกเขาแบ่งปันความกังวลที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าการแบบพูดรวมๆว่ามันจะแย่แน่มันจะแย่แน่ 2. ท้าทายพวกเขามีส่วนร่วมโดยการขอให้หาทางแก้ไขแทนที่จะวิจารณ์อย่างเดียวว่า no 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 การพูดว่าไม่มันง่ายเนาะ 3. แนะนำให้เริ่มการทดลองขนาดเล็กนะครับเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงดูน่ากลัวน้อยลงอันนี้สำคัญมากต้องทดลองนะฮะของใหม่ๆ 4. เชิญคนอื่นมาแบ่งปันความคิดเห็นแทนที่จะปล่อยให้เสียงของ naysayer นั้นครอบงำการตัดสินใจ ถ้าคุณคิดว่าแผนนี้ไม่ได้ผลเนี่ยนะฮะคุณจะแนะนำอะไรเป็นทางเลือกสมมติพูดอย่างนี้นะครับหรือคุณเล่าให้ฟังได้ไหมว่ารายละเอียดของสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะผิดพลาดเกิดจากอะไรได้บ้าง หรือทำไมเราไม่ลองไอเดียนี้ในระดับเล็กๆ จะได้ดูว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างเป็นต้นนะครับเขาบอกว่า naysayer เนี่ยบางคนอาจจะรำคาญ แต่คุณไม่สามารถเพิกเฉยพวกเขาได้เสมอไป จริงอยู่พวกเขาอาจจะเป็นศัตรูของนวัตกรรมในบางอย่างแต่นะฮะการมีพวกเขาอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะบางเรื่องที่พวกเขาพูดก็ถูกนะฮะประเภทที่ 5 ครับ the know it all นะฮะเขาบอกว่าอันนี้น่ารำคาญสุด เพราะว่าเป็นพวกที่รู้ทุกเรื่องคือจริงๆไม่ได้รู้ทุกเรื่อง คนเหล่านี้มักครอบงำการพูดคุยนะครับโอ้อวดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องทั้งที่จริงๆมันไม่มีใครรู้ทุกเรื่อง เขามักจะพูดทำนองว่าเชื่อพี่พี่เจอเรื่องนี้มันเป็นร้อยครั้งแล้ว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับพวกคนที่เป็น know it all จะทำท่าทีรู้ทุกอย่าง แต่จริงๆเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นครับวิธีจัดการกับคนที่เป็น know it all คือหลีกเลี่ยงการปะทะเพื่อแย่งอำนาจ ไม่ต้องไปต่อสู้ใครถูกใครผิดเอาข้อมูลมาว่ากันนะครับสองคือให้ feedback ที่มุ่งเน้นผลกระทบของพฤติกรรมพวกเขานะครับและ 3 ส่งเสริมการผลัดกันพูดนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นโดยไม่ถูกครอบงำนั่นเองนะครับข้อที่ 6 the slacker นะครับพวกขี้เกียจก็ได้ใช้คำนี้หรือแบบไม่ทำหน้าที่ตัวเองหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบมักจะโยนภาระให้คนอื่นนะครับพลาด deadline ตลอดเวลาส่งงานไม่สมบูรณ์ผัดวันประกันพรุ่งนะฮะคุณไม่สามารถพึ่งพาพวกเขาได้เพราะคุณไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะหายตัวไปนะครับและเมื่องานไม่เสร็จงานไม่ทันนะฮะก็จะผลักความผิดให้คนอื่นหาข้อแก้ตัวนะครับหรือถ้าต้องทำก็ต้องทำงานน้อยที่สุด พฤติกรรมพวกเขาเนี่ยมักจะทำให้โปรเจกต์ช้าลง แล้วก็เมื่อไม่ทัน deadline ก็ไม่บอกอะไรแบบนี้นะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็คับแค้นใจนะครับพวกเขามักจะพูดว่าฉันยังคิดอยู่ ฉันจะทำหลังทำเรื่องนี้เสร็จโอ้ฉันนึกว่าเรื่องนั้นคนอื่นทำไปแล้ว หรือฉันไม่รู้เรื่องนี้ด่วน วิธีการจัดการกับ slacker นะครับ 1. ตั้งกำหนดเวลาผลงานและความรับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับ เอาสิ่งต่างๆ บันทึกไว้จะได้ไม่มีการบิดพริ้ว 2. ให้พวกเขารับผิดชอบในการประชุม weekly หรือว่า stand up meeting ก็ได้ 3. อย่าปิดบังการกระทำพวกเขาหรือช่วยเหลือพวกเขาปล่อยพวกเขาเนี่ยเผชิญผลการไม่ปฏิบัติเอง 4. เตือนพวกเขาถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามความคาดหวัง 5. นะครับมีส่วนร่วมในการพูดคุยแบบ one on one เพื่อสำรวจว่าทำไมพวกเขาดูไม่มีส่วนร่วม สิ่งในนี้ที่เขียนที่ผมคิดว่าดีคือบอกว่าอย่าเพิ่งสรุปว่า slacker นั้นขี้เกียจมีเจตนาร้าย บางทีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่เราไม่รู้ก็ได้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องไม่ส่วนตัวบางอย่างที่ทำให้พวกเขานั้นน่ะไม่สามารถส่งมอบงานได้ตามที่ควรจะทำข้อ 7 The Charmer นะครับ The Charmer เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับพวกเขามีเสน่ห์ตามธรรมชาติเป็นมิตรมีอำนาจในการชักจูงสูงมี EQ สูงนะครับพวกเขาใช้ความอบอุ่นเสน่ห์ต่างๆเพื่อเสริมสายสัมพันธ์อย่างรวดเร็วคลายความตรึงเครียดนะครับชนะใจคนด้วยคำชมอารมณ์ขันและความเป็นมิตร Charmer เชื่อว่าประตูทุกบานสามารถเปิดได้ด้วยเสน่ห์นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมักจะมีลักษณะข้อเสียข้อใหญ่ อย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นกรุ๊ปหนึ่งแล้วกันนะคือหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับปิดบังไม่ให้ feedback หรือปล่อยปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขเพราะว่าต้องการรักษาความสงบสุขเป็นต้นนะครับแม้ว่าจะไม่ได้หลอกลวงเสมอไปแต่ charmer อาจจะสัญญามากเกินไปหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ยากๆนะครับและจัดการผลลัพธ์เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นหลักการของพวกเขาคือชนะใจคนนะครับเป็นที่ชื่นชอบและสร้างอิทธิพลนะครับวิธีจัดการกับ The Charmer คืออย่าปล่อยให้เสน่ห์พวกเขาทำให้ความคาดหวังหรือความรับผิดชอบนั้นเบลอนะครับเอาสิ่งต่างๆลงไปลายลักษณ์อักษรไว้ข้อต่อมาคือ charmer มักสัญญาเกินจริงหรือว่าพูดคลุมเครือนะครับขอรายละเอียดและข้อผูกมัดที่เป็นธรรมนะครับต่อมาคือยอมรับทักษะด้านคนของพวกเขาแต่ว่าเน้นผลลัพธ์เนี่ยและ4ระมัดระวังการกระทำนะครับต้องให้พวกเขารับผิดชอบอย่าทำให้พวกเขาความรับผิดชอบได้ต้องชัดเจนและเด็ดขาดเช่นสรุปเขียนสรุปมานะครับเอาแผนมาเอา milestone มานะครับหรือคำถามง่ายๆเช่นเมื่อไหร่จะเสร็จ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่8คือ the perfectionist นะฮะ the perfectionist เนี่ย ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยไม่ดีพอนะฮะต้องปรับอีกนะครับพวกเขามักจะพูดว่าฉันต้องการอีก3วันเพื่อจะแก้เรื่องนี้ต้องการอีก3สัปดาห์นะครับขอพี่มาทำเองได้ไหมมันจะได้เป๊ะนะครับจะทำงานใหม่ต่างๆนานาพวกนี้นะครับเพื่อให้มันเป๊ะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเขาเป็นของเขาอย่างนี้จริงๆนะคือเขาไม่สามารถที่จะไม่ทำงานได้แล้วเรื่องเล็กขนาดไหนเนี่ยคืออันข้อหนึ่งของ The Perfectionist ก็คือไม่สามารถแยกเรื่องเล็กกับเรื่องใหญ่ได้คือทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเนี่ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีบางอย่างที่ต้องเป๊ะบางอย่างที่ไม่ต้องเป๊ะวิธีการจัดการกับ perfectionist คือ 1. โปร่งใสเกี่ยวกับระยะเวลาและลำดับความสำคัญนะฮะคือต้องบอกว่าอันไหนสำคัญ 2. ตกลงล่วงหน้าเลยว่าไอ้คำว่าดีพอแค่นี้พอผ่านเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับแบบไหนนะฮะ 3. ชื่นชมพวกเขาสำหรับการที่เขาดูทุกอย่างละเอียดแต่เน้นอย่างนุ่มนวลว่าถ้ามันล่าช้าก็ไม่ได้นะ4คือช่วยพวกเขาแยกแยะระหว่างความมุ่งสู่ความเป็นเลิศและความไล่ตามความสมบูรณ์แบบไม่เหมือนกันนะฮะความเป็นเลิศเนี่ยคือการใช้ศักยภาพของคุณและคนอื่นเพื่อแสวงหาผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมความสมบูรณ์แบบคือการหมกมุ่นจนถึงจุดที่เริ่มทำลายตัวเองและทีมแล้วคนประเภทที่9ครับ Go Getter Go Getter เป็นคนที่มีแรงพลังสูงนะครับมีพลังเชิงรุกเน้นความสำเร็จพวกเขาเป็นที่รู้จักในการริเริ่มและทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นพวกเขาโฟกัสกับสิ่งสำคัญล้มแล้วลุกเร็วนะครับไม่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็ฟังดูดีใช่ไหม แม้พวกเขาจะมีแรงจูงใจสูงและสร้างพลังอยู่เสมอเนี่ยแต่พวกเขายังอาจจะตกไปอยู่ใน category ของการแข่งขันมากเกินไปหรือก้าวร้าวมากเกินไป พวกเขาจะไปทำลายไอเดียคนอื่นเพิกเฉยต่อคนที่อาจจะเสียงเบานะครับรีบตัดสินใจมองข้ามรายละเอียด มีความอดทนต่ำมาก เพราะว่าความเร็วสำคัญพวกเขามากที่สุด พลังงานและความรู้สึกเร่งด่วนพวกเขาเสมอเนี่ยสามารถนำโปรเจกต์ที่เฉื่อยช้ากลับมาในทางที่ถูกต้อง แต่ความเข้มข้นของพวกเขานั้นอาจจะไปสร้างแรงเสียดทานและความตึงเครียดให้กับสมาชิกที่ช้ากว่านะครับหรือคนที่ให้คุณค่ากับกระบวนการหรือรายละเอียด Go-getter มาพูดว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองนะครับหรือเฮ้ยคิดมากไปละลุยเลยดีกว่านะครับหรือฉันอยากเสี่ยงมากกว่าเรื่องนี้ หรือถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวหาทางทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะวิธีการ handle go getter คือ 1. ชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทความรับผิดชอบและขีดจำกัด เพื่อพวกเขาเนี่ยไม่ข้ามไปในเลนของคนอื่น 2. ยอมรับผลลัพธ์ของพวกเขา แต่ต้องเตือนเมื่อคุณภาพบางทีคุณภาพไม่ได้ คือเสร็จจริงแต่คุณภาพไม่ได้ หรือการป้อนข้อมูลหรือจังหวะมันไม่ได้ Go getter ชื่นชมความตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องความตรงไปตรงมาผลเป็นยังไงดีไม่ดียังไง ข้อที่4นะครับพวกเขาเคารพความแข็งแกร่งมากกว่าความเฉยเมยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะตอบปฏิเสธต้องมีเหตุผลที่ดีพอ 5. ให้พวกเขาทำงานที่ต้องการพลังความเร่งด่วนและการติดตามจับคู่พวกเขากับคนที่เหมาะสม Go Getter เนี่ยทำงานดีแต่ก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าก็มีข้อที่ควรที่อาจจะไปกระทบคนอื่นหรือกระทบทีมได้นะครับข้อที่ 10 คือ the fixer ครับ fixer เป็นคนที่เร็วในการเริ่มการจัดการปัญหาต่างๆ พวกเขาโฟกัสที่ปัญหาและชอบก้าวเข้ามาเมื่อสิ่งใดติดขัดนะครับพวกเขาเป็น problem solver นะฮะที่แข็งแกร่งและเป็นนักคิดเชิงวิพากษ์ที่นำความมั่นคงและโครงสร้างมาสู่สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้ามีช่องว่างพวกเขาจะสร้างสะพาน ถ้ามันมีความไร้ระเบียบพวกเขาจะคืนระเบียบนะครับแบบนี้เป็นต้นให้กับทีม พวกเขามีความสามารถและเชื่อถือได้สูงนะครับเพราะสามารถนำความชัดเจนมาสู่สถานการณ์ที่ยุ่งเหยิง แต่พวกเขาอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไร้อำนาจ และส่งเสริมการพึ่งพาผ่านการควบคุมอย่างสมบูรณ์ พวกเขาปฏิบัติงานด้วยความคิดแบบผู้ช่วยเหลือนะครับสิ่งต่างๆ จะไม่ได้รับการแก้ไขเว้นแต่พวกเขาจะกระโดดเข้ามาและช่วยโลกไว้เป็นต้น เขาจะพูดว่าให้พี่ดูหน่อย เอ้ยเรื่องนี้ไม่ยากเกินไปนะ พี่เคยแก้เรื่องนี้มาก่อนเดี๋ยวทิ้งไว้เลยพี่จัดการเองทำไมพี่ต้องเป็นคนทำความสะอาดเรื่องที่ยุ่งเหยิงอยู่เสมอ หรือเอาละเมื่อไม่มีคนทำเดี๋ยวพี่จัดการเองแบบนี้เป็นต้น ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ของ Fixer คือ เขาจะรู้สึกว่า ถ้าไม่มีปัญหา พวกเขาจะรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการเขาเป็นต้นนะครับการ handle fixer คือ fixer ต้องการพื้นที่ในการแก้ปัญหาให้อิสระกับพวกเขา แต่ตั้งขีดจำกัดเพื่อหลีกเลี่ยงการ burnout หรือการเกินขอบเขตไปกับคนอื่น 2 คือยอมรับและชื่นชมความช่วยเหลือพวกเขาโดย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดมันอยู่เหมือนกัน 3. ใช้ทักษะการแก้ปัญหาพวกเขาโดยการรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาในสถานการณ์ที่ไม่ใช่สภาวะที่มันมีปัญหาด้วยคือยังไม่ต้องวิกฤตก็ฟังความคิดเห็นได้นะครับ 11 คือ the optimist นะฮะเป็นพวกมองโลกในแง่ดีนะครับ the optimist จะยกระดับจิตใจของคุณขึ้นเมื่อคุณรู้สึกท้อแท้นะฮะเขาจะมองทุกอย่างเป็นเชิงบวกเห็นความเป็นไปได้นะฮะพวกเขาเป็นมีแสงนะฮะมีความหวังเป็นผู้เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมนะครับแต่พลังงานพวกนี้นะฮะอาจจะเป็นจุดบอดเมื่อพวกเขาเนี่ยมองข้ามความเสี่ยงไม่สนใจความกังวลที่สมเหตุสมผลและผลักดันให้คนอื่นรับภาระเกินจริงพวกเขามักจะพูดว่าความท้าทายคือโอกาส หรือโฟกัสแต่เรื่องดีๆเหอะเดี๋ยวที่เหลือมันจัดการตัวเองได้คนมองโลกในแง่ดีไม่ใช่คนไร้เดียงสาไม่ได้ตาบอดต่อข้อเท็จจริงหรือปฏิเสธความจริงที่โหดร้ายคนมองโลกในแง่ดีเชื่อในการใช้ตัวเลือกทั้งหมดที่มีอยู่อย่างเหมาะสมไม่ว่าจะจำกัดแค่ไหนก็ตามดังนั้นคนมองโลกในแง่ดีจึงมองภาพใหญ่เสมอนะครับแต่ที่บอกมันก็ทุกอย่างมีข้อจำกัดของมันอยู่วิธีการจัดการกับ optimist ก็คือชื่นชมความเป็นคนมองโลกในแง่ดีของพวกเขาแต่ยึดการสนทนา base จาก Data และข้อเท็จจริงอย่าปิดการมองโลกในแง่ดีของพวกเขาแต่ลองคิดว่าเราจะเอาไฟอันนี้มาใช้ส่องอะไรดีแล้วก็3คือให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะมีคนหรือมีเครื่องมือในการ reflect ตัวเองได้คือนักกลยุทธ์ครับ The Strategist นะครับ The Strategist เป็นนักคิดภาพใหญ่ที่มีความชำนาญในการมองไปข้างหน้าเชื่อมจุดและมองเห็นแผนในระยะยาวพวกเขาเป็นนักวิเคราะห์ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและจะไม่ปฏิบัติจนกว่าจะได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเหมาะสมในการวิเคราะห์ความเสี่ยงแต่ strategist บางคนก็อาจจะเอนเอียงไปสู่การใช้เหตุผลมากเกินไปซึ่งทำให้เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับข้อมูลและตรรกะลืมเรื่องสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์หรือ insight ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะเรียกว่าจะแข็งเกินไปเถอะนะครับ The strategist เนี่ย ต้องใช้งานให้ถูกหนึ่งคือถ้าเขาชอบกำหนดทิศทางก็ให้เขาทำงานในที่เขาถนัดชอบกำหนดทิศทางแต่ต้องบอกว่าคือถ้าการกำหนดทิศทางหรือ strategist ข้อมูลเป็นด้านแข็งต้องมีเครื่องมือในการใช้ด้านอ่อนเพราะฉะนั้นต้องใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องนะครับ The Silent Achiever นะฮะ Silent Achiever ทำงานอยู่เบื้องหลังโดยไม่แสวงหาสปอตไลท์การยอมรับนะครับส่งมอบผลงานอย่างยอดเยี่ยมตลอดปล่อยให้งานพูดแทนตัวเองพวกเขาเชื่อถือได้สูงและสามารถไว้วางใจได้นะครับปฏิบัติตามข้อตกลงแม้ว่าอยู่ภายใต้ความกดดันแต่ว่าการที่พวกเขาเนี่ยทำงานเงียบๆเนี่ยนะครับบางทีก็ถูกมองข้ามความสำเร็จนะครับสำหรับการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าความเงียบพวกเขาเนี่ยถูกตีความว่าเป็นการไม่สนใจหรือขาดความทะเยอทะยานนะครับซึ่งพวกเขาก็อาจจะพลาดโอกาสไปเป็นต้นวิธีการถ้าเราเห็นคนนี้มีแนวโน้มจะเป็น silent achiever เนี่ยคือ 1 ให้พวกเขาพูดมากขึ้น 2 ทำให้เห็นถึงความสำคัญของความสำเร็จและความสามารถของคนเหล่านี้นะครับ4อย่างที่อยากจะทิ้งไว้ก่อนจะจบวันนี้ก็คือ1นะฮะอย่าพยายามเปลี่ยนคนแต่ว่าเรียนรู้วิธีการทำงานด้วยกันนะครับบุคลิกที่แตกต่างกันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปเปลี่ยนเขาแต่เราต้องจัดการว่าจะ manage ยังไงจริงๆการมีคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันอยู่ในทีมดีนะฮะมันคือถ้าลองคิดดูทุกคนคิดเหมือนกันหมดเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นองค์กรที่ดีเท่าไหร่ประการที่2คือทุกบุคลิกมีจุดแข็งและจุดอ่อนจัดการจุดอ่อนและดึงจุดแข็งมาใช้ให้ได้นะครับประการที่3การทำความเข้าใจบุคลิกเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทนทุกอย่างนะแต่เราต้องรู้จักขอบเขตเพื่อปกป้องสุขภาพจิตของเราเองประการที่4บางสิ่งที่เรามองว่าเป็นบุคลิกที่แย่อาจจะเป็นเพียงแค่การตอบสนองต่อสถานการณ์หรือการขาดทักษะหรือความเครียดนะครับก่อนตัดสินใจไปตัดสินคนอื่นลองดูว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนั้นบ้างนะฮะครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกความหลากหลายของคนคิดหลายๆแบบเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีสำหรับองค์กรนะฮะมันช่วยให้เราคิดอะไรรอบมากขึ้นเพราะไม่มีใครรู้ทุกเรื่องครับขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ ชิซึโอกะ ชาเขียวที่ craft รสนุ่ม ด้วยใบชาต้นฤดูจากเมืองหลวงชาเขียวประเทศญี่ปุ่น เลือก craft ความสุขให้ตัวเองได้แล้ววันนี้ ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ศรีจันทร์ Super C Brightening Intense Serum นะครับเป็นเซรั่มเนื้อแอมพูเข้มข้นเบาสบายผิวไม่เหนียวเนอะหนะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าที่หมองคล้ำเสียจากจุดด่างดำอันเกิดจากแสงแดดให้กลับมาขาวกระจ่างใสอีกครั้งหนึ่ง ด้วยคุณค่าจากอนุพันธ์ของวิตามินซีนะครับที่มีประสิทธิภาพในการเผยผิวกระจ่างใส ลดเลือนรอยดำจากสิวและปรับผิวให้สม่ำเสมอนะครับตัวสารสกัดเนี่ยทำมาจาก sea buckthorn นะครับซึ่งเป็นผลไม้ superfruit ที่อุดมไปด้วยคุณค่าในการบำรุงผิวทำให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งและสุขภาพดีมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง 10 เท่าเลยทีเดียวนะครับ